ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย สมบัติซ่อนอยู่หลังบ้าน ชาวราศีมังกร สังเกตอำนาจบารมีของท่านได้ดี สมบัติเก่าต้องมีแน่นอนอยู่แล้ว ในปี 2567 สมบัติเก่าขุดขึ้นมา จะทำอะไรก็จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สมบัติเก่าอาจจะเป็นคุณงามความดีก็ได้ แต่ทรัพย์สินเงินทองต้องมี บางครั้งบางคราวอดีตชาติท่านอาจจะจำไม่ได้ ว่าท่านเคยฝังเอาไว้ ถ้าฝังเอาไว้ก็ไปขุดขึ้นมานะครับ ยังไงเป็นของของท่านไม่มีการเปลี่ยนแปลงได้แน่นอน บุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำสมบัติใครสมบัติมัน ชาวราศีมังกรตกตำแหน่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาตั้งแต่ต้นปี สมบัติเก่ากลับมาหนุนนำดวงชะตาท่านทำให้ท่านเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างครับ เปลี่ยนลุคเปลี่ยนอาการ เปลี่ยนความร่ำรวย เปลี่ยนฐานะ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาตกตำแหน่งทุกขลาภเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว แต่อยู่ดีๆก็พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางได้ดี ได้จับเงินล้านร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ในหัวคิดแต่เรื่องเงินในมือจับเงินไว้ในขาเหยียบแต่เงินทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด ช่วงชะตาช่วงนี้นะครับประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตานะครับคิดแต่เรื่องเงิน ความอุดมสมบูรณ์ประสบความสำเร็จตกตำแหน่งตัวท่าน หัวใจแช่มชื่นประสบความสำเร็จ ทุ่งข้าวเหลืองอร่าม หานคู่เกิดขึ้นในโชคชะตา ช่วงชะตาช่วงนี้เงินล้านเงินที่เข้ามาบอกได้เลยว่าท่านจะเอาอยู่ ท่านจะเก็บปกปักคุ้มครองรักษาดูแลเงินทองของท่านอย่างดีมากที่สุด ความสุขความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จท่านจะได้ข่าวดีนะครับ มีนิมิตหมายที่ดีคนคอยประสบความสำเร็จที่คอยเข้ามาช่วยเหลือค้ำชูท่านทำอะไรเงินก็เข้ามาเต็มไปหมด เข้ามาจนทำให้ท่านไม่รู้ตัว สิ่งต่างๆมันเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเกิดความมั่นคง ได้จับเงินล้านทำอะไรก็ประสบความสำเร็จช่วงชะตามันหมดจะดีมันก็ดีไปหมดนะครับ แต่ปัญหาต่างๆ มันมีสิ่งเรื่องราวได้รับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาข้องเกี่ยวทำให้ท่านรู้สึกว่ามันรู้สึกแปลกๆ รู้สึกจะเอายังไงได้นะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่รีบรวยไว้ก่อน ดวงชะตาจะเปิด อำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้ สิ่งที่ท่านคิดว่าสิ่งนั้นจะต้องเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะได้เป็นไปดังใจหวัง ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมีเฮต่อแต่นี้ไป เงินไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนั่งนับเงินนะครับโปรยเงินขึ้นมานั่งหัวเราะ ประสบความสำเร็จแน่นอน อำนาจบารมีวาสนาจะต้องบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน สุขสมสมหวังดังใจหมายมีการบรรเลงทางด้านเรื่องความรักตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตาร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ทำอะไรจะมีลางบอกเหตุจะเจริญรุ่งเรืองมันจะมีแสงสว่างบังเกิดขึ้นกับทุกท่าน แสงส่องสว่างมาบังเกิดนำทางความสุขความเจริญมาแก่ตัวท่าน นะครับแต่ตัวท่านก็เดินตามไปตามดวงชะตาจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับความคลั่งไคล้ในอำนาจบารมีวาสนาไม่ควรเกิดแก่ตัวท่านเพราะว่าบุญกุศลวาสนาท่านเยอะแต่ยังไงก็แล้วแต่อย่าคลั่งไคล้ นะครับปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นคนติดดินนะครับทำอะไรเรียบง่ายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินนับเทพเข้ามาหนุนดวงเงินล้านแก่ตัวท่านท่านก็จงรับไว้ อย่าปฏิเสธนะครับองค์เทพท่านไม่ได้ล้อเล่น นะครับหนุนนำดวงชะตาเปิดไพ่ย้ำดวงชะตาความสุขความเจริญบังเกิดรวยทันทีทันใดรวยทันตาเห็นประสบความสำเร็จในการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านเป็นเรื่องปกติ นะผมไม่ต้องกังวลหรือว่าไม่ต้องท้อแท้เพราะว่าในโลกนี้มีผู้คนเยอะแยะมากมาย นิสัยก็แตกต่างกันอีกคนนึงเป็นคนดีอีกคนนึงเป็นคนร้ายอีกคนนึงเป็นคนกลางๆนะครับแล้วท่านเป็นคนแบบไหนล่ะ ท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นจัดแจงตามแบบแผนประเพณีความสุขสมหวังจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านความรวยความเฮงความปังจะเข้ามาในชะตาชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคู่ครองตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินคู่ครองจะมาหนุนนำและแนะนำในทางที่ดีให้แก่ท่าน นะครับจัดแจงรักคนที่ท่านรักมากที่สุดครับ ดวงชะตาเจริญร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองไหลมาเทมาเข้ามาอย่างแรงเข้ามาอย่างจัง เทพเทวดาปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านเก็บเงินอยู่ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองดวงชะตาช่วงนี้นะครับจะหนุนนำเป็นพิเศษ จะทำอะไรจะราบรื่นประสบสำเร็จเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งที่ท่านคาดหวังเอาไว้สมหวังดังใจหมายแน่นอน เจริญรุ่งเรืองการงานการเงินมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเพราะฉะนั้นท่านไม่ควรที่จะต้องไปเสนอให้ใครฟังนะครับทำด้วยตัวท่านนะครับจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วท่านจะประสบสำเร็จนะครับเหรียญทองจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะนะครับซื้ออะไรบางอย่างที่มีคุณค่าเพื่อจะมาประดับบารมีเพราะบุญบารมีของท่านกำลังจะส่งเสริมหนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านประสบสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะมีใครบางคนเข้ามาแนะนำตัวให้เขารู้จัก นะครับท่านควรที่จะต้องเปิดรับกับปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักเปิดรับ นะครับเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งไม่ดีอย่ารับนะครับความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านบารมีปู่ท้าวเวสจะปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองดวงชะตาในช่วงนี้นะครับผมอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเข้ามาตักเตือนในโชคชะตาอย่างเช่นนะครับดวงชะตามันฟุ้งเฟ้อเกินไปมันยินดียินร้ายเกินไป เพราะฉะนั้นโชคชะตาของท่านอาจจะมีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฝันบอกกล่าวเรื่องราวต่างๆทำให้ท่านต้องระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านยินดีปรีดาสุขสันต์หรรษาประสบความสำเร็จจะบังเกิด นะครับการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีนะครับผมอุปสรรคจะเข้ามาเพียงเล็กน้อยแค่เล็กน้อยจริงๆนะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่ง นะครับดวงดาวแห่งความประสบความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแล้วเทพคุ้มดวงนะครับผมอย่าทำผิดศีลเป็นใช้ได้ ดวงชะตาตกตำแหน่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองอำนาจบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน รถใหม่ป้ายแดงบ้านหลังใหม่ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองการตัดสินใจในครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงชะตาจะต้องมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ ประสบความสำเร็จในการตัดสินใจเพราะว่าดาบมีสองคมจะต้องระแวดระวังอาจจะบาดถูกตัวท่านก็ได้ ความปังความเฮงเกิดขึ้นในโชคชะตาเงินจะไหลลงมาจากฟ้า นะประสบความสำเร็จการกล้าได้กล้าเสียเกิดขึ้นในโชคชะตา ปัญหาต่างๆจะมีเรื่องตึงเครียด ต้องควรที่จะต้องพิจารณาไต่ตองให้รอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง โชคชะตาของท่านจะรู้สึกว่าตนเองจะต้องถอนลมหายใจ นะครับถอนลมหายใจกับปัญหาต่างๆเหนื่อยแล้วเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะเฮง เมื่อไหร่จะปัง เงินมันหล่นลงมาเต็มกระบุงหรือยังนะครับได้เงินมาเท่าไหร่ต้องจ่ายหมดนะครับท่านควรที่จะต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเงินทองไหลมาเทมานะครับธรรมะธรรมโมเกิดขึ้นในโชคชะตา รู้สึกว่าอะไรบางอย่างจะต้องมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอ้อมไม่ได้ ถ้าอ้อมแล้วจะมีปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังเกิดเงินหล่นลงมาเต็มกระบุงก็รับทองมาก นะครับโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะมีคนนำพามาให้ ความประสบความสำเร็จความสุขสมหวังดังใจหมายหญิงสาวคนหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลง ในโชคชะตามีคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ก็ต้องระแวดระวัง ความซึมเศร้า ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆอย่าติดกับดัก ความสุขสมหวังดังใจหมายการใช้เล่ห์เหลี่ยมชิงไหวชิงพริบเกิดขึ้นในโชคชะตา สิ่งต่างๆจะเริ่มคลี่คลายและก็จะเป็นไปได้ด้วยดีเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนา เงินหล่นลงมาเต็มหรือยังถ้าเต็มแล้วก็เริ่มมันทำคุณงามความดี สุขสมหวังดังใจหมาย ความประสบความสำเร็จแช่มชื่นสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาของท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง เทวดาปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งต่างๆเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นลาภลอยเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามา จะค่อยๆเข้ามาคืบคลานเข้ามาเรื่อยๆเงินทองต่างๆโชคลาภท่านควรที่จะต้องเก็บสะสมเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันมาในช่วงนี้ ความประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านการต่อสู้แข่งแย่งชิงตีในโชคชะตา ความสมดุลในครอบครัวการงานการเงินจะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะนำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเป็นคนที่อายุเยอะกว่า อาจจะแนะนำเรื่องราวต่างๆนะครับผมแต่ก็ไม่แน่นอนนะว่าคนอายุน้อยกว่าจะไม่นำพา ทุกสิ่งทุกอย่างเพศตรงข้ามจะหนุนนำดวงชะตา พลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดีความสุขความเจริญบังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่าน ด้านซ้าย3ดาบด้านขวา3ดาบโดนบีบคั้นในดวงชะตา การหนีความตึงเครียดการแก้ปัญหาการปลดล็อกเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่ยังไงก็แล้วแต่ดวงของท่าน ช่างมีความสุข ช่างสดใสร่าเริงแจ่มใส ความสุขประสบความสำเร็จ นะครับสิ่งดีๆจะบังเกิดเพราะฉะนั้นถ้าท่านรู้สึกว่าสิ่งต่างๆมันไม่ดีอยู่ ขอให้ท่านยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มนี่แหละจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างความสดใสร่าเริงแจ่มใสจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่าน ความสุขความเจริญเทวดาท่านชอบ ท่านชอบคนร่าเริงแจ่มใสถึงแม้ท่านจะมีปัญหา ท่านสวดคาถาเงินล้าน ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไปหมดไปสิ้น ความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ความประสบความสำเร็จนะครับพลิกผันเจริญรุ่งเรืองนะครับเหมือนกับธงที่ปักเทียนชัย นะครับบรรลุผลทำให้เกิดความพึงพอใจเกิดขึ้นในโชคชะตา ผู้ที่ให้นะครับเยื่อยุ นะครับมีพลังอันยิ่งใหญ่ชีวิตเกิดขึ้นนะครับพลังชีวิตของท่านกำลังจะกลับมาฟังคลิปนี้ ขอให้ท่านสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ